อยู่ดูจนคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้
ดีสั้นๆเนี่ย
หาดูยากนะครับเรือใหญ่ยาว55ฝีพาย ชิงชนะเลิศที่มันกลับไปกลับมาผัดกันแพ้ผัดกันชนะอยู่อย่างนี้
มันตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้แหละ
มันสนุกตรงนี้แหละ ตรงที่พลิกไปพลิกมาเนี่ยครับ
เอากรรมการสะบัดธงปล่อยออกมาแล้วจ้า
หลุดออกจากคุณเรียบร้อยครับชิงชนะเลิศใจยาวทั้ง55ฝีพายร่องน้ำแดงครับมีนามว่านางคำปิวหนุ่มหน้ามนต์คนรักจาครับเจอใครไม่เจอเจอกับขุนทัพครับสิงห์ร้ายสิงห์ร้ายไม่มีวันตายแห่งบ้านทัพไทยครับ50 เมตรผ่านไปเห็นจะได้คู่กี้สูสีไปบทไปเบียดไปเฉียดไปสีเที่ยวสุดท้ายตายไปตายเดียวนี้มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด
มีเท่าไรใส่มาให้หมดนางคำปลิวนางคำปลิวจากบ้านวังยางร่องน้ำแดงเอาเลยเว้ยเจอกับขุนทัพขุนทัพร่องน้ำน้ำเงินเที่ยวนี้เป็นเที่ยวตัดสินในเที่ยวที่3ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นผู้บัญชาใครเป็นผู้ว่าใครเป็นนายอำเภอยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ดูจากสายตาในขณะนี้ก็ยังดูไม่ออกอยู่นี่เอาเลยเว้ยคุณจะลงสนามแข่งเข้ามาหายใจทั้งเหงือกแล้วโอ้โหเอาว่าอย่างไรขุนทัพขุนทัพร่องน้ำน้ำเงินได้บี้ได้จี้นางคำปลิวนางคำปลิวดูจากสายตาเริ่มที่จะหนีนะเว้ย
หนีได้หรือไม่ได้นะคนปิวแห่งบ้านวังยางเจอกับขุนทัพจากบ้านทัพไทยเอาแล้วครับพี่น้องเหมือนกันนกกับหอมแก้มต่างคนต่างพายต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างอัดยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ตามสายตาคู่ขี้สูสีหัวเพียงหัวขายเพียงขายมาถึงกลางสนามแล้ว
พี่น้องวังยางขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยว่ายังไงพี่น้องทัพไทยจะยอมไหมขอเสียงหน่อยเอาครับหายบนหายเบียดหายเสียดหายสีรองน้ำแดงอันนี้น้ำว่ามีน้ำว่าขับน้ำคำปิวหรือจะโดนโป๊ะขึ้นมาไหลบนไหลเบียดไหลเสียดไหลสีขุนทัพจี้ขึ้นมาเอาละจ้ะขุนทัพขุนทัพว่ายังไงน้ำคำปิวเสียงสวิตสวิตขึ้นมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างคนต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างจี้จี้เข้าไปแล้วจ้า
เอาแล้วคำปิวคำปิวเริ่มจะหนีแล้วเว้ยคำปิวหนีคุณทัพหนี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 
เข้าเส้นชัย โอ้ย
สวดสวดพี่น้อง
ยัง ดูไม่ออกบอกไม่ได้ ต้องดูที่กล้องวิดีโอ
เอาละครับปีการในเที่ยวนี้ก็จบสิ้นนะครับ
ผลการแข่งขัน
รู้เรื่องกันแล้วสำหรับแชมป์ พระราชทานนะครับรุ่น 55 ฝีพาย ในปีนี้ของสนามเทศบาลนครอุบลราชธานี นั่นก็คือเรือ นางคำปลิวครับพี่น้อง
ได้ไปแล้วครับ